สวัสดีทุกคนนะครับ ก่อนจะไปชมคลิปผมขอฝากไว้นิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมได้ย้ายมาสตรีมในแฟนเพจแล้วนะครับผมนะ แฟนเพจก็ตัวนี้เลยครับ LOWELL Official นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ในข้างล่างใต้คลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆเข้ามากดถูกใจแล้วกดติดตามแฟนเพจด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก็กดถูกใจนะครับผมแล้วก็กดติดตามแล้วก็เห็นตั้งค่าให้เห็นโพสต์ก่อนนะครับ ก็แค่นี้นะครับ ก็เชิญรับชมคลิปครับผมเจอกัน ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อ่าวันนี้ก็อยู่ในเกม Point Blank เช่นเคยครับ อยู่กับผม LOWELL นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น kit Super V ให้ดูนะครับ เป็น kit Midnight Blue ตัวนี้นะครับ มีดผมใช้เป็นมีด เอ็ม เจ็ด นะครับ มีด เอ็ม เจ็ด อยู่ไหนนะ อ่ะ ส่วนของฉายาก็จะนี่เลย ฉายาก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ ใส่โยกลั่นสีระเบิดไกลธรรมดาครับผม เหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลยนะว่าจะเป็นยังไง เจอกันในเกมเลยนะครับผม <coughs> มุมมองผมอ่ะเดี๋ยวดูตั้งค่าภาพด้วยนะอ่ะ ตั้งค่าภาพนี้ครับผมนะ ปรับภาพต่ำนะครับผม ความไวเมาส์นะครับ ศูนย์จุดสอง ดี พี ไอ สี่ร้อย นะครับ แยกคู่ผมใช้ตัว E นะ คนอื่นผมไม่รู้นะครับผมว่าใช้ตัวไหนนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวขอว่าเพิ่มเสียงเกมนิดนึงเนาะ มายิงเลย <coughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผมนะ ขอสัก ห้าสิบไลค์นะครับผม แตกหนึ่งครับ เล่นคิดเราต้องกล้า เราต้องเดินนะครับผม แตกสองเล่นคิดเราเล่นระยะใกล้นะครับผม ถ้าเล่นระยะไกลเราจะเสียเปรียบปืน เอส ซี ปืน เอ ยู จี นะครับ เราระยะใกล้ครับในระยะใกล้นะ ระยะใกล้เราจะได้เปรียบเพื่อนนะครับผมปืนคิดเรา เพราะว่ามันลั่นเร็วนะครับผม ปืนคิดลั่นเร็ว เราจะได้เปรียบเพื่อนนะครับผม ถามว่ายิงกดยิงยังไงครับ ระยะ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 ใกล้ผมจะกดค้างเลยนะครับผม แต่ว่าระยะไกลผมจะกดย้ำๆนะครับ แต่ว่าระยะกลางๆจะกดเป็นชุดนะครับผม ระยะประมาณนี้ผมจะกดค้างนะครับ ถ้ามีตัวผมจะกดค้างเลยนะครับผม กดค้างครับผม <coughs> กดค้างครับ นี่ปืนเดี่ยวนะครับ ปืนเดี่ยวคิดย้ำๆครับ ปืนเดี่ยวผมจะคิดย้ำๆนะครับ ทุกระยะนะครับผม ปืนเดี่ยวผมจะคิดย้ำๆเอานะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นปืนคู่ นะครับ ผมจะ นี่เดี๋ยวใกล้ๆอย่างเงี้ย กดค้างเลยครับผม ใกล้ๆนี่กดค้างเลยนะครับผม ใกล้ๆนี่กดค้างเลยครับ <coughs> แล้วแต่คนนะแล้วแต่ถนัดนะ <coughs> แล้วแต่มุมมองของคนแล้วแต่ความถนัดของคนนะครับผม แต่มาดูกันว่ายิงนี่กี่คิว โอ้ยหลังเข้าโดนหลังเข้าด้วย โดนหลังเข้าด้วย อือหือโดนแก๊สน้ำตา แก๊สน้ำปลาแก๊สน้ำตา <coughs> พยายามยิงเดินยิงไปเรื่อยครับปืนคู่เราทำเกมให้เพื่อนครับเดินเกมให้เพื่อนครับอย่าไป หลบๆแอบๆครับพยายามเดินเกมให้เพื่อนให้ทีมครับผมเดินเกมให้ทีมให้เราได้เปรียบที่สุดนะครับผม หาตำแหน่งวางเป้าทาบหัวมัน first shot ได้มากที่สุดนะครับผม ผมจะโดนเหล่านะ พยายามให้มันเดินแบบ นะครับผม พยายาม ทำเกมให้เพื่อนอ่ะเอาง่ายๆเรา เราเป็นตัวปืนลั่นเร็วนะครับผมเราพยายามทำเกมให้เพื่อนเรื่อยๆครับผม ถามว่าเชิงได้ไหมก็เชิงได้ครับแต่ว่ามัน พี่แนะนำนะครับปืนคิดนะครับเดินยิงดีกว่านะครับ ปืนคิดเดินยิงดีกว่านะครับผมไม่ต้องแบบเล่นแบบเชิงเยอะนะครับผมเอา skill เข้าสู้ครับปืนคิดผมว่านะ ความรู้สึกส่วนตัวผมนะผมว่าเอา skill เข้าสู้ดีกว่านะปืนคิด นะครับถามว่าเชิงได้ไหมก็เชิงได้แหละแต่ว่า ถ้าเราฝึกยิงบ่อยๆนะครับ skill เราแบบแน่นๆนะครับผม เราสามารถปะทะได้ทุกคนนะครับผม เราสามารถปะทะได้ทุกคนเลยนะครับผม ระยะไหนเราก็สามารถปะทะได้นะครับปืนคิดนะครับผม เจ็บมาก โอ้โดนแฟดว่ะ แฟดเพื่อนหรือแฟดใครวะเนี่ย โอ้หน้ากากหลุดด้วย โอ้โหไม่ตายโคตรซากเลย อัดตัวไปเลยครับผม ศัตรูไม่เห็นเราอัดตัวไปเลย โอ้โห ตัวกระพริบโคตรนานเลย ปืนคิดมันเป็นปืนที่ลั่นเร็วครับลั่นเร็วแล้วก็อันนี้เราก็เลยอัดตัวไปครับอัดตัวพังอัดตัวพังไปเลยครับผม เพื่ออัดตัวมันพังอยู่แล้วแหละใกล้ๆอ่ะชุดเดียวครับคือชุดเดียวรู้เรื่องครับปืนคิดเนี่ย มีคนแกล้งผมนะครับผมนะคนดู ครับมีคนแกล้งผมแล้วตอนนี้คือคนแกล้งแบบปาแฟดใส่นะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเตะให้นะถ้ารู้ว่าใครแกล้งแค่นั้นแหละ โอ้โห โอเค ยิงได้ยี่สิบตัวก็โอเคแล้วครับผม deathmatch ต่ำๆยิงสักยี่สิบตัวนี้พอดีครับผมนะ ขั้นต่ำนี่ยี่สิบตัวกำลังดีเลยนะผม deathmatch ผมว่านะ ขั้นต่ำคือยิงได้ยี่สิบฝั่งละยี่สิบตัวเนี่ยโอเคเลยครับ ไม่ ถามว่าพอโอ้โห ผมเจอตัวกระพริบอีกแล้วอะ ยิงยี่สิบตัวนี่กำลังดีเลยครับเพื่อนๆ ไม่เยอะไม่มากนะครับผม อยู่อยู่ในมาตรฐานครับ การวอร์มรอ deathmatch นะครับ รอบละยี่สิบตัวครับผม พยายามยิงให้ถึงยี่สิบตัวครับผม โอ้โห โดนเอาคืนจนได้วะอะไรวะ ผมโดนแบบตัวกระพริบบ้าง โดน headshot บ้างอะไรประมาณนี้ อื้อหือกระโดดมาเชียว เราพยายามยิงให้ได้ยี่สิบคิวอย่างต่ำนะครับ อย่างต่ำคือยี่สิบคิวนะครับผม ก็มีประมาณนี้ครับผม ไม่มีอะไรมาก การเล่นคิดก็ นะครับ เดี๋ยวไปเข้าห้องซ้อมให้ดูสักนิดนึงก็ได้นะครับผม เอ้า กดผิด เดี๋ยวเราสร้างห้องใหม่เลยก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอ เข้าห้องซ้อมให้คนดูดูก่อนแป๊บเดียวนะครับผม ฝึกห้องซ้อมให้ดูแบบ นิดเดียวนะครับ แบบลองให้ดูอ่ะลองให้ดูนิดเดียวนะครับผม ว่าเป็นยังไงเวลาการยิงการคลิกนะครับผม ไม่นี่คือแนวทางการเล่นของผมเฉยๆนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นนะ คนอื่นจะคิดคนละแบบกับผมนะครับ แต่ว่าผมคิดแนวนี้นะ ผมคิดแบบนี้นะผม อ่า ปืนเดี่ยว ถามว่ามันดีไหมปืนเดี่ยวมันก็ดี แต่ว่าระยะไกลมันวัดสู้อักไม่ได้นะผม ระยะไกล ระยะใกล้อ่ะ คือระยะใกล้เราพยายามเล็งหัวครับ ปืนเดี่ยว คือเราพยายามลูดหัวนะครับ ปืนเดี่ยวนะ พยายามลูดหัวไป ลูดไป หัด หัดให้มาอยู่แนวหัวตลอดนะครับ พยายามคุมเมาส์คุมเป้ามาอยู่แนวหัว แต่ว่าถ้าปืนคู่ ปืนคู่ถามว่าผมแนะนำนะ ผมแนะนำให้อัดตัวเลยดีกว่านะครับ อัดตัวพังไปเลยนะครับผม ไม่ต้องรอนะครับผม บางทีเราอาจจะ first shot ไม่แม่น แต่ว่าแต่ว่าถ้าถ้าคนไม่แม่นนะครับ first shot ก็ โอเคนะ อ่ะ คิดย้ำๆครับ ปืนคู่นี่ผมจะคิดย้ำๆตลอดนะ ปืนคู่ระยะไหนผมคิดผมคิดย้ำๆทุกรอบเลยนะครับผม ทุกครั้งนะครับผม เอ้ยปืนเดี่ยวดิไม่ใช่ปืนคู่ ปืนเดี่ยวเนี่ยผมจะคิดย้ำๆนะครับผม คิดย้ำๆตลอดเลยนะครับผม คลิกย้ำๆตลอดครับพยายามผมพยายามให้เล็งแนวหัวนะครับปืนเดี่ยวนะครับ ให้พยายามเล็งแนวหัวนะครับ พยายามเล็งแนวหัวนะปืนเดี่ยวนะ พยายามเล็งแนวหัวถ้าเป้ามันอยู่แนวหัวภาพภาพ ภาพไป ภาพไปให้อยู่แนวหัวภาพไปอยู่แนวหัวครับคือถ้าเป็นปืนเดี่ยวคือมันจะยิงหัวแบบ เอาง่ายหน้ากากมันจะไม่ค่อยหลุดเหมือนอักนะ อันนี้คือความรู้สึกของผมนะ คิดคิดเดี่ยวหน้ากากจะไม่หลุดนะครับหน้ากากมันจะหลุดน้อยกว่าปืน คู่หรือเปล่านะผมก็ไม่รู้แต่ความคิดของผมเป็นอย่างนี้นะผม เดี๋ยวผมไปยิงเสียงกำแพงให้ดูดีกว่าว่ายิงไงนะผม นี่เลยนะครับ อ่าสำหรับปืนเดี่ยวนะครับอ่าปืนเดี่ยวเนาะระยะนี้ระยะนี้ถามว่ากดค้างได้ไหมกดค้างได้ครับเนี่ยระยะนี้กดค้างได้อันนี้คือกดค้างนะครับ กดค้างแล้วก็ลากมันเข้าไปเป็นแนวหัว นะครับ แต่ว่าถ้าระยะไกลๆแบบนี้นะครับแต่ว่าไกลๆอย่างนี้ ดูกดค้างนะกดค้างมันจะคุมยากใช่ไหมล่ะ กดค้างจะคุมยากนะใช่ไหม เราเคี่ยมย้ำครับเคี่ยมย้ำเอา เนี่ยเคี่ยมย้ำเอาครับเคี่ยมย้ำเอาคือเป้าเราเผื่อมันไม่ดีเลยนะเคี่ยมย้ำเอา ครับเคี่ยมย้ำเอาเลยครับ อ่ะเป้ามันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่ากระสุนไม่ตรงก็ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าปืนคิดกระสุนไม่ตรงนะครับ ถามว่าระยะนี้ระยะนี้ผมกดค้างครับ นี่คิดระยะนี้ผมกดค้างแน่นอนครับไม่ไม่เนี่ยค้างครับผม แต่ว่าถ้าระยะนี้ผมจะกดเป็นชุดนะครับเป็นชุดแบบนี้เป็นชุดคือแบบนี้ ชุดคือแบบปึ๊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 บเป็นชุดอย่างนี้นะผมแต่ว่าถ้าระยะไกลครับผมเคาะทีละเม็ดครับผม เคาะทีละเม็ดเอาครับระยะไกล ระยะไกลเคาะทีละเม็ดครับผม ระยะใกล้ค้างครับผม ประมาณนี้นะผมไม่มีอะไรมากนะครับผม ประมาณนี้นะอ่ะ โอเคไปเจอใหม่ขอบคุณที่กดไลค์ครับช่วยกดไลค์กดแชร์ถึงด้วยนะครับห้าสิบไลค์นะคลิปนี้นะครับ